นี่เลยครับเมนูของเราครับ ปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นครับโอ้โห หอมมากนะครับหอมซอสญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะได้กลิ่นของใบตองกลิ่นของกระเทียมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับกับพี่นานเกิมแฮมแล้วครับของกินล้ำอยู่ที่คนมากครับ วันนี้ฝนตกครับโอ้โหจะเงี้ยอะไรอย่างเนาะก็เลยจะพาเพื่อนๆไป ห้างสรรพสินค้ามินิแบบเล็กๆนะครับไปดูวัตถุดิบนะครับวันนี้ว่าจะทำเมนูเป็นปลาย่าง ซอสญี่ปุ่นนะครับปลาย่างซอสญี่ปุ่นหรือปลาย่างซอสเทอริยากินะครับวันนี้เราจะจัดเป็นปลาสำลีครับเพื่อนๆครับปลาสำลี ราคาอยู่ที่ตัวประมาณละ49 บาท59 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราจะเอามาย่างแบบ ใส่ไดฟอยล์แล้วก็เอาซอสนะครับซอสญี่ปุ่นหรือซอสเทอริยากิอะไรพวกนี้นะครับเอาใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ กระเทียมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ย่างนะให้มันสุกให้มันหอมแล้วก็รสชาติของมันก็จะออกประมาณแบบ หวานๆมันๆนะครับเนื้อปลาเนี่ยก็จะแบบเป็น ลิ่มๆแข็งๆนะครับเนื้อปลานี่จะอร่อยมากนะครับเนื้อปลาสำลีเนี่ยจะอร่อยมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับก็คือตอนเนี้ยจะขับรถไปเลยแล้วก็ไปดูเลยว่าที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับเขามีตัววัตถุดิบของเราหรือเปล่าที่เราจะใช้นั่นก็คือของปลาสำลีนั่นเองนะครับ ก็จริงๆว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆไปซื้อหมูสเต๊ะนะครับแต่วันนี้ก็ฝนตกนะครับที่อำเภอพานเยอะมากเลยนะครับตกจนแบบต้องใช้รถยนต์ออกมานะครับปกติแล้วถ้าขับรถในอำเภอพานเนี่ยเราก็จะใช้มอเตอร์ไซค์สะดวกสบายมากนะครับแต่วันนี้จำเป็นจะต้องใช้ รถนะรถยนต์นะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ห้างสรรพสินค้าเลยครับไปดูว่าวัตถุดิบของเราวันนี้จะมีหรือเปล่านะครับกับปลาสำลี ย่างซอสญี่ปุ่นครับ นี่ครับได้แล้วครับสำหรับปลาสำลีครับปลาสำลีนี่ครับเป็นปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับ เราต้องเอาไปทำเมนูย่างซอสญี่ปุ่นนั่นแหละครับมันถึงจะเข้ากันครับ วันนี้เราจะจัดเลยนี่ครับ2ตัวเลยครับแล้วก็ เป็น2ตัวสุดท้ายนะครับมาครับเราก็มาจัดกันเลยครับโอ้ย2ตัว2ตัวนะครับนี่ครับปลาสำลีญี่ปุ่นก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ จัดเลยครับ2ตัวครับใส่เข้าไป นี่ครับข้างบนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับปลาตาใสๆเลยนะครับมา เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดเมนูกันเลยครับกับปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นนะครับไปจ่ายตังค์กันเลยครับ เอาละครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับนี่เลยครับปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณตัวละครึ่งโลได้นะครับ วิธีการดูปลาเนี่ยถ้าเป็นปลานำเข้าหรือปลาที่อยู่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะสดนิดนึงนะครับ ก็ดูจากตาแม้ตาปลานะครับก็จะใสๆนะครับตามแบบทฤษฎีที่เราเรียนมาเลยแล้วก็สังเกตอีกที่หนึ่งนั่นก็คือตรงในเหงือกมันครับนี่เหงือกมันก็อยู่ข้างในแบบนี้ก็จะเป็นสีแดงๆแต่เนี่ยที่มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้พี่หนันเกิมเอาไปล้างนะครับล้างเพื่อที่จะเวลาเราเอามาเผาอะไรมาทำเงี้ยนะครับมันจะลดความคาวลงไปได้เยอะเลยนะครับหรือไม่งั้นก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับทำแบบนี้ก็ได้ก็คือเราตัดตรงนี้นะครับ เนี่ย เราตัดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ เลาะแบบนี้นะครับเลาะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดึงเหงือกเขาออกครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่เลยครับดึงเหงือกเขาออกแบบนี้นะครับดึงออกเลยเนี่ย นี่ครับดึงเอาส่วนนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเลือดของปลาตรงนี้นะครับมันจะช่วยลดความคาวนะครับเป็นการทำให้เลือดออกจากปลานะครับถ้าเลือดออกจากปลาแล้วความคาวก็จะลดลงนะครับเดี๋ยวพี่หนันเกิลทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิธีการปรุงกันเลยนะครับ ครับต่อไปหลังจากที่เราเอาเหงือกปลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะมาทำการบั้งปลานะเราก็เอามาเช็ดก่อนนะทิชชู่ใช้ทิชชู่ในการทำอาหารนะครับ ซับปลาให้แห้งเลยนะครับแบบนี้นะครับซับให้แห้งเนี่ยฮะ ปลาสำลีญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาทูนะครับแต่เนื้อมันคนละแบบเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อมันคนละแบบเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพักไว้ก่อนนะครับ อีกตัวก็ เหมือนกันครับซับก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ปลาเป็นแห้งๆแบบนี้นะครับแห้งๆแบบนี้ครับมาเรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการ บั้งปลานะครับหรือการหั่นปลาเป็น แบบเพื่อจะให้ ซอสญี่ปุ่นของเราเนี่ยเข้าไปในตัวปลามากยิ่งขึ้นนะครับบั้งไม่ต้องบั้งถี่นะครับบั้งห่างๆก็เริ่มจากแนวสันคอตรงนี้นะครับ นี่ปาดเข้าไปครับสัก3จึ๊กก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็กลับด้านนะครับกลับด้านก็เฉียงมุมเดิมนะครับนี่ครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับในการบั้งปลานะครับนี่ครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลงมือในการ ห่อปลากันเลยครับ วันนี้เราจะใช้ฟอยล์นะครับใช้ฟอยล์ ในการ ห่อปลาทำเป็นปลาย่างนะครับเป็นปลาย่างซอสญี่ปุ่นนะครับเตรียมฟอยล์แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ววันนี้เราเอาแบบ สไตล์แบบไทยๆผสมหน่อยนะ ก็เราจะใช้ใบตองครับรอง จะเอาใบตองไว้รองน้ำตาหรือเปล่านะครับนี่นะครับวางไว้แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาปลานะครับวางลงไปนะ ให้ได้ขนาดของ ฟอยล์ด้วยนะครับนี่เรียบร้อยครับเพิ่มเมนูไทยลงไปหน่อยนะวัตถุดิบไทยนั่นก็คือกระเทียมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับกระเทียมครับประมาณ 4-5 หัวครับใส่ลงไปไม่ต้องทุบนะครับเพื่อนๆไม่ต้องทุบ วางเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับเราจะใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะครับใส่ลงไปนะครับ1ช้อนชา นี่ครับโรยแบบนี้เลยนะครับเกลือ1ช้อนชานะครับ ซอสญี่ปุ่นนะครับหรือโชยุนั่นเองนี่ครับโชยุครับโชยุนะครับซอสญี่ปุ่นครับใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปนะครับใส่ที่ตัวปลาเลยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับกะเอานะครับเพื่อนๆกระได้ให้มันได้รสชาติที่พอดีเหมาะสมนะครับ มันก็จะออกแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะแล้วก็อีกวัตถุดิบหนึ่งนะแถมหน่อยนะครับนั่นก็คือซอสเทอริยากินะครับซอสเทอริยากิใส่ลงไปอีก1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะนี่ครับโอ้โหหน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะครับในการทำ ปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นนะครับมาห่อปลากันครับ ก็ห่อลงไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยพันหางนะครับเก็บหางให้เรียบร้อย อ๋อนี่เอาเก็บหัวให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้มันยังไม่พอดีไม่ balance นะครับ เพราะว่าฟอยล์มันเล็ก เจอฟอยล์ใหญ่ของเราเข้าไปนี่นะครับฟอยล์ใหญ่ของเราวันนี้ซื้อมาเรียบร้อย นี่กะประมาณนั้นนะครับฟอยล์ ปั๊บ นี่ครับ เมื่อกี้ฟอยล์แรกมันห่อแล้วมันติดติดอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ มันยังไม่แบบ success เท่าไหร่นะครับนี่ครับเจอฟอยล์ใหญ่เข้าไปครับ พับหัวก่อนนะครับพับหัว พับหางนะครับ แล้วก็พับด้านข้างลงไปนะ เอาคราวนี้เอาให้แนบให้สนิทเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ด้านหนึ่งนะครับห่อลงไป แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บีบบีบบีบให้ฟอยล์เขาเข้าตัวนะครับ ให้เขาเซตตัวหน่อยฟอยล์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ซอสญี่ปุ่นเนี่ยมันไหลออกมานะครับนี่ ก็จะได้แบบนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับกับเมนู ปลาสำลีญี่ปุ่นย่างซอสญี่ปุ่นนั่นเองนะครับมาย่างกันเลยครับ วันนี้พี่นันเกิ้มใช้เตาถ่านนะครับเตาถ่านบ้านเราก็จะเอาปลาลงไปย่างนะครับจะเอาส่วนหัวเนี่ยครับส่วนหัวคือด้านนี้นะครับด้านนี้ เอาโดนไฟเยอะๆนะครับแล้วก็ตรงกลางส่วนหางเนี่ย โดนไฟนิดหน่อยพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวความร้อนมันจะกระจายออกไปเองนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวพี่นันเกิ้มจะจัดการอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอามาห่อแล้วก็ย่างไฟให้เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าสุกแล้วเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ มาครับเพื่อนๆครับก่อนนี้น่าจะสุกแล้วนะครับกับปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นนะครับนี่นะครับเป็นปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับหอมมากนะครับเพื่อนๆหอมมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแกะพร้อมๆกันเลยทั้ง2ตัวแล้วก็ เอามาใส่ถาดตรงนี้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆน่าจะสุกแล้วแหละนะ ก็เอาวางไล่ๆกันนะครับ หอมมากนะครับหอมซอสญี่ปุ่นนะครับหอมโชยุหอมเทริยากินะครับเทริยากินี่เป็นซอสญี่ปุ่นไหมแม่บ้าน
ใช่
นะครับ โอ้ยร้อนร้อนเราจะแกะตัวแรกก่อนนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าเงื่อนไว้ยังไงก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละได้แล้วครับได้แล้วครับ มันจะร้อนมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอ้ยแอบไหม้หน่อยๆนะครับ ซอสเนี่ยจะไหม้หน่อยๆแต่มันหอมนะครับมันหอมมากเนาะ ยังครับยังครับ ตอนนี้ยังนะครับ น้ำเยิ้มเลยนะครับ ระวังนะครับระวังขาไว้ให้ดีนะครับ โอ้ มาดูข้างในกันครับว้าวเห็นไหมครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะครับ คนบอกคุณแม่ร้อนเลยครับ หอมหอมมากหอมมากหอมที่สุด หอมที่สุดแบบ ญี่ปุ่นผสมไทยนะครับญี่ปุ่นผสมไทยเราใช้ใบตองด้วยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูฮะ นี่ ถ้าห่อฟอยล์ห่อใบตองแบบนี้นะครับปลามันจะไม่ไหม้นะครับมันจะไม่ไหม้หมายถึงว่ามันจะไม่ไหม้ มันจะไม่ไหม้นะครับภาษาไทยนี่ยากยากครับเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษนั่นแหละครับภาษาไทยก็ยากเหมือนกันมันจะไม่ไหม้ถ้าเราห่อฟอยล์ <laughs> นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ
ว้ายหลุดมือ
นี่ครับโอ้โห ควันขโมง4 โมงเช้านะครับเดี๋ยวพี่นันเกิ้มจะเอาใส่ถาดก่อนนะครับเอาใส่ทั้งใบตองนี่แหละเอายกไปทั้งอันนี้เลยนะครับ เอา
โอ๊ย ไม่
อ้าวนะครับใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ1ตัว เอาละครับเดี๋ยวพี่นันเกิ้มแกะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาทั้ง2ตัวเป็นยังไงแล้วก็มากินข้าวด้วยกันครับกับเมนูวันนี้ ปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นครับเอาละครับได้เวลาที่เราจะมาชิมนะครับมาชิมแม่บ้านบอกว่าชิมก็พอแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันค่ำแล้วก็ยุงเยอะนี่เลยครับเมนูของเราครับ ปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นครับโอ้โห หอมมากนะครับหอมซอสญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะได้กลิ่นของใบตองกลิ่นของกระเทียมด้วยนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะชิมกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้จัด น้ำจิ้มมา2แบบเลยนะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็มี ซอสโชยุกับ วาซาบินะครับ ดูซิมันจะซีดชาร์ดมันทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยผสมกันเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนครับมาดูครับเพื่อนๆครับ มาดูเนื้อปลาสำลีเลยครับ ตัดแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาเกล็ดออกนะครับไม่ต้องเกล็ดออกเมื่อกี้แม่บ้านถามว่าเอาเกล็ดออกหรือยังไม่ต้องนะครับปลาสำลีไม่ต้องเอาเกล็ดออกครับ โอ้โหดูเนื้อปลาครับ พูดไปน้ำลายแตกเลยครับ เราชิมแบบสูตร original กันก่อนนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ หอมเนื้อปลานะครับแล้วก็จะมีกลิ่นซอสนะครับรวมถึงกลิ่นของใบตองมาดีมากมาดีมาก ตัวเนื้อปลาจะมีความหวานความแน่นนะครับ แล้วจะมีความเค็มความหวานของตัวซอสนะครับแล้วก็หอมหอมมากนะครับเพื่อนๆ เนาะ จัดแบบน้ำจิ้มจัดแบบน้ำจิ้ม นี่ครับกินง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมาก ซีฟู้ดก่อนเลยเนาะเอาแบบไทยๆก่อนนะครับซีฟู้ดก่อนเลยครับราดเลยครับราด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  แจ่มจรัสมาก เสียดายมันเข้าพรรษานะครับไม่เข้าพรรษานี่พี่หนันเกิ้มจะจัดเลยนะครับจัดเลยน้ำลำไยครับจัดน้ำลำไยแต่มันเข้าพรรษาครับแล้วช่วงนี้งดน้ำลำไยก่อนกลัวเป็นเบาหวานครับ เข้ากันมาก ครับมันมาของน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนซีซาสเลยครับ แล้วก็ความหวาน ความกลมกล่อม มาเต็มมา ต่อ หนึ่งตัวครับกินคนเดียวจะหมดแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้ย มาครับมาครับมาสูตรนี้ครับวาซาบิครับวาซาบิ เพื่อนๆวาซาบิแบบนี้เลยครับ ปาดลงไปครับฉาบหน่อยฉาบหน่อย โชยุนิดนึง เพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ กินแล้วน้ำหูน้ำตาไหลแน่นอนครับ
นี่ไม่ได้เอฟเฟกต์นะ
มันยิ่งทำให้เนื้อมันหวานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้รสชาติ feel ญี่ปุ่นมากๆนะครับขออีกคำหนึ่งเนาะเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะกินด้วยนะครับ อีกคำหนึ่งก็ ล่อไปครึ่งตัวครับเพื่อนๆครับ โอ้ย แบบนี้นะครับ กินเปล่าๆไปเลยครับรสชาติดีมากรสชาติดีมากนะครับ ดีจริงๆไม่มีเค็มนะครับไม่มีเค็มแบบกินไม่ได้เค็มแบบพอดีพอดีเนื้อปลาหวานหวานของซอสด้วยครับ นี่เลยครับ ปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นครับสุดยอดเมนูวันนี้ครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับกับเมนูวันนี้ครับปลาสำลีย่างซอสญี่ปุ่นนะครับเอาละครับปีนันเกิมขอเพื่อนทุกคนมีความสุขนักๆนะครับอยู่ดีกินหวานกันกู้คู่คนครับลาไปก่อนครับปลาสำลีครับปลาสำลี